นี่นะคะ
โอ้น่าสนใจครับ
นี่นะคะ
ผมนึกว่าปั้นเล็กๆอ๋อเหมาะมากครับคุณผู้ชม
นี่นะคะวันนี้ยาย จัดจานด้วยนะคะนี่นะคะ
<laughs> นี่ครับ
นี่นะคะ
โอ
นี่ข้างใน
้ โอ้
กรอบนอกนุ่มในนะคะ
นุ่มในเลยเนี่ย
ค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันตอนเที่ยงๆอย่างนี้ประจำเลยนะครับ
ค่ะ
<laughs> มาแม่มีอะไรมาแนะนำครับวันนี้
วันนี้ยายมีหมูสับหมักวุ้นเส้นนะคะทอดกรอบนะคะวันนี้นะคะ
ฮะเมนูอะไรแน่นะ
หมูสับหมักวุ้นเส้น
แล้วก็ทอด
ทอดกรอบทอดกรอบอีกรอบนึงนะคะแล้วเดี๋ยวตอนเย็นๆหลานกลับมาจะได้กินได้นะคะไม่เผ็ดนะคะนี่นะคะ
อ๋อ นี่ครับคุณผู้ชม
นี่นะคะหมูสับของเราครึ่งกิโลนะคะ วุ้นเส้นของเรา200
อืม
กรัมนะคะจะเป็นวุ้นเส้นแห้งหรือวุ้นเส้นเปียกก็ได้นะคะนี่เราเอามาสับนะคะ นี่นะคะ
อ๋อ
แล้วเราก็จะมี หอมหัวใหญ่นิดหน่อยนะคะ
หอมหัวใหญ่
เอานิด ค่ะเอานิดหน่อยพอนะคะ แล้วก็แครอทหน่อยหนึ่งนะคะ หั่นเป็น เล็กๆนะคะแล้วก็มีผงปรุงรส1ช้อนนะคะ ซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะนะคะแล้วก็จะมีน้ำตาลทราย1ช้อนนะคะมีเกลือ1ช้อนชานะคะ
อืม
แล้วอันนี้ก็จะมีเป็น แป้งมัน2ช้อนโต๊ะนะคะแล้ว
เราใช้แป้งมันเหรอวันนี้
ค่ะใช้แป้งมันแล้วเราก็จะมีต้นหอมซอย1ต้นนะคะ นี่ค่ะขาดไม่ได้นะคะสามเกลอของเรานะคะ
อ๋อสามเกลอก็
ค่ะมีกระเทียมรากผักชีแล้วก็ พริกไทยดำนะคะถ้าเรากลัวเด็กๆเผ็ดเราก็ใส่นิดเดียวนะคะถ้า
อ๋อ
บ้านไหนไม่มีเด็กๆก็ ใส่เยอะๆหน่อยได้นะคะเพราะมันจะหอม
ครับ น้ำตาลแม่สีแปลกๆนะวันเนี้ย
<laughs> ของแม่น้ำตา
ฮะ
ลทรายขาวกับน้ำตาลไม่ได้ฟอกสีมันเหลือนิดเดียวนะคะมันก็เลยปนกันค่ะ
อ๋อเหลือนิดเดียวอ๋อเ
<laughs> ค่ะมันยังเหลือละนิดนะคะยายก็เลยปนกันนะคะ
ดี๋ยวต้องไปซื้อไว้ให้แม่แล้วครับ
<laughs> คุณยายยังไม่ได้ซื้อนะคะ
<laughs> มาครับเราจะทำอะไรก่อนดีคุณแม่
นะคะ มาค่ะเดี๋ยวเราจะผสมก่อนนะคะ
แม่ไม่เคยลองกินนะครับเดี๋ยวต้องลองชิมดูครับ
ไม่เคยนะคะ อร่อยนะคะหอม
หมูสับ
ค่ะ
หมักวุ้นเส้นทอดกรอบ
มา เดี๋ยวเราจะมา
นะครับ
ผสมเครื่องปรุงกันเลยนะคะนี่นะคะเอา สามเกลือลงไปก่อนเลยค่ะ
สามเกลอครับคุณผู้ชม
ค่ะนี่นะคะ เอาลงไปได้เลยค่ะ
อื้อหือ
นี่นะคะ ผงปรุงรสของเรานะคะนี่ค่ะ
ปรุงรสครับ
เกลือนะคะ
ลงต่อเนื่องไปเลยครับคุณผู้ชม อ้อ
น้ำตาลค่ะ
น้ำตาลสองสี
น้ำตาลสองสีเลยนะคะคุณยายวันนี้ นี่นะคะ มันเหลืออย่างละหน่อยเดียวยายก็เลยใส่
อ่า
อย่างละหน่อยนะคะนี่นะคะ
แครอทหอมหัวใหญ่ครับ
ค่ะนี่นะคะ มาค่ะเราก็จะมาขยำเหมือนก่อนนะคะ
อ๋อขยำเลยครับคุณผู้ชม อื้อหือ อีกหนึ่งเมนูที่ดูน่ากินนะแต่ผมยังไม่เคยลองชิมนะครับ
ไม่เคยใช่ไหมคะ
นี่ครับคุณผู้ชม เมื่อก่อนสงสัยแม่เคยทำแน่เลย
ใช่ใช่แม่อยู่ชลบุรีแม่ทำอยู่ แล้วมานี่ก็ไม่ค่อยได้ทำนะคะ
<laughs>
นี่นะคะ เราก็จะใส่วุ้นเส้นของเราเลยนะคะ นี่นะคะ
อ๋อวุ้นเส้นลงไปเลยครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ
อ๋อนี่แม่เอามาสับๆหั่นๆสับ
ใช่ค่ะ นะคะ มันก็จะเป็นสีเหลืองสีขาวนะคะ นี่ เดี๋ยวเรา
ๆ
ค่อยใส่ต้นหอมของเราเข้าไปนะอีกทีหนึ่งนะคะ ก็จะสีสวย
ปั้นเป็น กลมๆเหรอแม่
ค่ะค่ะ ลูกๆก็ได้ค่ะนี่นะคะ
อ๋อครับ
เราก็ใส่แป้งมันลงไปเลยนะคะ เพิ่มความให้มันความเหนียวหน่อยๆนะคะ
แป้งมัน ให้ตัวหมูมันเกาะกัน
ใช่ใช่
เนาะ น่าสนใจครับมีแป้งมันด้วยนะครับ หรือใช้เป็นแป้งทอดกรอบได้ไหมแม่
ได้ได้
ก็ได้หมดใช่ไหมครับ
ได้หมดค่ะ
อ๋อครับ
แต่อันนี้ยายจะลองเป็นแป้งมันดูก่อน
นอกความจริงเราทำกินเราลองได้หมดนะครับคุณผู้ชม
ใช่ใช่ ถ้าเราอร่อยเราก็จะบอกนะคะ แต่หอมมากค่ะ
ตอนนี้หอมสามเกลอเลยครับ แม่อยากลองชิมแล้วเนี่ย ทอดเลยไหม
เดี๋ยวสิคะใจเย็นใจเย็น นี่นะคะ เนี่ยมันก็จะเหนียวเหนียวแล้วใช่ไหมคะ นี่
เหนียวๆแล้วครับ
ค่ะ มาเราก็จะมาใส่ต้นหอมซอยของเรานะคะ วันนี้ใส่ต้นเดียวนะคะ เพิ่มสีสันนะคะนี่เนี่ย
นิดหน่อยพอเนาะ
ค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ
โอ้ หมูผสมวุ้นเส้นทำให้ดูเยอะขึ้นมาเลยเนาะแม่เนาะ
ค่ะ หอมมาก นี่นะคะ
มันมีแครอทด้วยนะครับ
ค่ะ มีหอมแดงมีหอมหัวใหญ่ด้วยนะคะ นิดหน่อย
ดูเติมสีสันดิ
นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ ค่ะ
ครับ
เตากันเลยนะคะ
ปิดเตาเลยครับคุณผู้ชม โอ้เยอะมากเลยครับ แต่ตอนนี้หอมสามเกลออย่างแรงเลยครับ เปิดแก๊สแล้วครับผม
กระทะของเรา ร้อนแล้วนะคะยายจะเอาน้ำมันใส่แล้วนะคะ นี่นะคะ น้ำมันปาล์มของเรานะคะสำหรับทอด นี่ค่ะครึ่งหนึ่ง
โอ้ใช้เยอะเหมือนกัน
ค่ะ
นี่ครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วครับคุณผู้ชม
นี่ค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วยายเบาแก๊สหน่อยหนึ่งนะคะ
เบาแก๊สหน่อยครับ
ตอนเราใส่ไปจะได้ไม่ไหม้นะคะ นี่นะคะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
ปั้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยใช่ไหมแม่
<laughs> ค่ะ นี่นะคะ
โอ้น่าสนใจครับ
นี่นะคะ
ผมนึกว่าปั้นเล็กๆอ๋อเหมาะมากครับคุณผู้ชม อืม ถ้าใครชอบพอดีคำก็ได้นะเนาะ
ได้ค่ะได้หมด
แต่แบบเนี้ยมันเร็วดีผมว่า
นี่ค่ะ
หิวแล้ว
หิวแล้ว
<laughs> หิวแล้ว
ลูกบอกหิวแล้วไปทำงานเพิ่งจะกลับมานะคะบอกหิวแล้ว
เดี๋ยวต้องลองชิมรสชาติดูครับน่าทำขายแล้วไหมเนาะ แบบเนี้ย
ทำกินได้ทำขายเจ๊งเลยยายอ่ะ
<laughs> สูตรทำกินได้ทำขายเจ๊งนะครับ
<laughs>
หมูเยอะหมูเยอะ นี่ครับแม่ก็ปั้นไปเรื่อยอย่างนี้เลยครับ ปั้นใหญ่ดีผมชอบ
ก็จะเอาไฟอ่อนหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไหม้
อืม
เดี๋ยว ระวังกระเด็น เดี๋ยวเอาประมาณนี้ก่อน
ประมาณนี้ก่อนเนาะ
ค่ะ
อีกสักก้อนไหมแม่ มันจะได้สองรอบ
ที่มันเนื้อที่มันยังเหลืออยู่เนาะ สองรอบไม่หมดหรอกมันเยอะ
น้ำมันเริ่มกระเด็นแล้วครับคุณผู้ชม เออ โอ้จัดดีๆนี่ได้อีกหลายก้อนเลยเนี่ย เอาตรงนี้อีกก้อนไหม
เดี๋ยวจัดไปเรื่อยๆค่ะ
<laughs> สองรอบดีเลย
<laughs>
ตอนนี้เหมือนผมเร่งแม่นะครับ
คนจะกินนะคะเร่งใหญ่เลยค่ะเอา2 ก้อน3 ก้อนนะคะ
<laughs>
จะเอา2 รอบ
สองรอบพอละเนาะ <laughs> หิว
โอ้โหหิว
ไม่ใช่อะไรนะครับคุณผู้ชมมัน ผมออกงาน ช้ามาหน่อยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวต้องรีบไปครับ นี่แหละครับผม
นี่นะคะเดี๋ยวเรารอก่อนนะคะ
เดี๋ยวทอดไปสักแป๊บนะครับเดี๋ยวมาพลิกกัน
ค่ะ มานะคะมาดูกันนะคะ นี่
นะครับเริ่มพลิกแล้วครับคุณผู้ชม
นี่
ตอนนี้ก็แม่ก็ทอดไฟอ่อนนะครับ
ค่ะ
ไฟอ่อนครับ
ข้างในมันจะได้สุกไหมนะถ้าเกิดเราใช้ไฟแรงข้างในมันจะไม่ค่อยสุกเอา
ใช่ครับ
เพราะว่าหมูเราก้อนใหญ่นะคะ เมื่อก่อนนี้ยายทำอะไรยายก็ชอบใช้แต่ไฟแรง พอมันออกมาแล้วมันไม่สวยนะคะ
บางอย่างที่มันหนาๆมันไม่สุกในเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันจะไหม้ซะก่อน
โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันเลยนะครับ
ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ นี่
นี่นะคะสีสวยแล้วเดี๋ยวยายเบาแก๊สสุดก่อนนะคะ
เบาแก๊สสุดแล้วครับเนี่ยได้แล้วเนาะแบบนี้เนาะแม่เนาะ
ได้แล้วค่ะนี่ไง
นี่ครับคุณผู้ชม สวยเลยนะครับ สีออกส้มๆน้ำตาลน้ำตาลนี่แหละเนาะ
ค่ะ นี่นะคะ
โอ้
นี่ค่ะ
เรียบร้อยเป็นหนึ่งชุดครับผม
ค่ะ ชุบมานี่เลย ยายก็จะ
มาครับ
ทอดอันต่อไปนะคะ
ตอนนี้เราเบาแก๊สสุดไปแล้วนะแม่เนาะ
ค่ะเบาแก๊สสุดไปแล้วค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
นี่รอบสองนะครับ
ค่ะ
ปั้นเหมือนเดิมนะครับ อยากกินปั้นแบบรูปม้าลายได้ไหมแม่
<laughs> เอาแบบไหนล่ะคะบ้าลายค่ะ
<laughs>
ลูกสรรหาจะให้ทำนะคะเนี่ย
พูดเล่นแม่นะครับ <laughs>
<laughs>
นี่ โอ้เห็นไหมแม่พอดีเลยสองรอบเนี่ย
สองรอบพอดีเลยนะคะเนี่ย
แต่นี้เวลาคุณผู้ชมถ้าใครทอดสองรอบครับเบาแก๊สไว้เนาะแม่เนาะ
ค่ะเพราะว่า
เดี๋ยวมันจะไหม้
เดี๋ยวมันจะไหม้กว่าเราจะปั้นเสร็จนะคะ
หรือใครจะปั้นไว้เลยก็ได้นะครับ
ค่ะค่ะ
ไม่ผิดอะไร ทำได้หมดครับ
ค่ะ เราทำกินเองนะคะเราไอ้นี่
ใช่ครับ
เราก็ ลองไปทั่วทดลองเราปั้นไว้เลยก็ได้นะคะนี่นะคะ นี่นะคะอันสุดท้ายแล้วค่ะ
สุดท้ายแล้วครับผม
นี่นะคะ นี่ค่ะ
นี่เลยครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวมาดูผลลัพธ์รอบสองกันเลยนะครับ
ค่ะ
นะแม่เนาะ
ค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม
นี่นะคะวันนี้ยาย จัดจานด้วยนะคะนี่นะคะ
<laughs> จัดจานให้สวยๆเลยครับ
ค่ะนี่นะคะ เดี๋ยวเรา
สีสันน่ากิน
รอรอบสองนะคะ
ครับรอรอบสองกันครับ นี่ครับคุณผู้ชมชุดสองครับ
ยาย นี่ยายจะพอแล้วนะคะยายปิดแก๊สแล้วนะคะนี่นะคะ
พอแล้วครับชุดสองเรียบร้อยครับ
ค่ะ
ก็ทอดประมาณเกือบ10 นาทีครับคุณผู้ชม
ค่ะ
ก็ได้แล้วนะครับ
ไฟอ่อนๆนะคะ
แม่สีมันน่ากินจริง อยากจะลองแบบเคี้ยวดังกรอบ <laughs> ครับชุด2ครับ
เคี้ยวดังกรวบเลยเหรอคะ
โอ้มีเสียงมอไซค์ขอโทษด้วยนะครับคุณผู้ชม
นี่นะคะนี่ค่ะ
เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับผม ถ้าคุณผู้ชมดูจบแล้วฝากกดติดตามให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ หมูสับหมักวุ้นเส้นทอดกรอบสูตรของแม่นะครับพร้อมชิมนะครับคุณผู้ชม
ค่ะมาเลยค่ะ เดี๋ยวยาย
น่ากินน่ากิน นี่ครับ โอ
นี่นะคะนี่ข้าง้ใน
โอ้
กรอบนอกนุ่มในนะคะ
นุ่มในเลยเนี่ย
ค่ะ สีสันนะคะนี่เดี๋ยวยายเป่าก่อนนะคะมันร้อน
เราต้องไม่กลัวร้อนแม่
<laughs> ปากพลองนะคะ
<laughs> ถูกปากปากพลอง
<laughs> ถูกคอกลืนเลย
เป็นไงมั่ง หอมสามเกลอ
ใช่แล้วข้างนอกมันก็จะ กรอบๆข้างในมันก็จะนิ่มๆแล้วก็มี กลิ่นของสามเกลอด้วยนะคะ แล้วก็มันก็จะนิ่ม วุ้นเส้นกับหมูเข้ากันมากเลยค่ะมาค่ะ
นี่ครับคุณผู้ชม
นี่นะคะ
ดูสีสันหน้าตาครับแล้วกลิ่นหอมอยู่นะแม่เนี่ย
หอมหอมมากเลยเนี่ย
มาครับมาชิมกันเลยครับ มาครับคุณผู้ชมชิมกันเลยนะครับ
นี่นะคะ
มา
ว้าวว้าวว้าวอร่อยมาก
ชิ้นไหนไม่ร้อนบ้างเนี่ย
ร้อนหมดของเก่าอะไม่ร้อนนี่อันนี้ กระทะแรกอะไม่ใช่ของเก่ากระทะแรกอะไม่ร้อนค่อยร้อนละ
ผมว่ามันร้อนเหมือนกันเลยโอ้แต่เหมือนกรอบๆเลยนะ
กรอบกรอบนอกนุ่มใน ลองชิมเลย หอมมาก เป็นไงหอม
หอมสามเกลอพุ่งมาเลย
ใช่
แต่ผมชอบเวลากัดโดนวุ้นเส้นเนี่ย
มันนิ่มๆมันนิ่มๆหนึบๆกับหมูนะคะ
เข้ากันนะครับ
หมูใช่ค่ะ
มีเค็มออกมาหน่อยๆให้มีรสชาติ
ข้างใน ใช่ใช่
ดีมาก
ข้างในมันจะหนึบๆข้างนอกมันก็จะกรอบเนาะเนี่ย ถ้าเรากินจากข้างในมันก็จะหนึบๆนะคะ นี่นะคะ หนึบๆหมูกับวุ้นเส้นนะคะ หอมหอมมากเลยค่ะอร่อยด้วย
นี่กินเล่นยังอร่อยเลยอะ
ใช่ เดี๋ยวปีใหม่นะคะ ท่านผู้ชมไปทำแก้มเบียร์ได้เลยนะคะเนี่ยนะคะอร่อยมากค่ะ
<laughs> เข้ากัน
หอม
อร่อย รสชาติมันแบบ หอมสามเกลอ
อร่อยอ่ะ โอ้อย่างนี้ข้าวจานหนึ่งหมูก้อนหนึ่งกินอิ่มเลยนะคะเนี่ยอร่อย
อ๋ออร่อยมากเลยครับ
ออกเค็มนิดๆหอมๆข้างในมันก็จะนิ่ม
นะครับคุณผู้ชม กรอบนอกเลยนะแบบเนี้ยกรอบนอกจริงๆ
ๆค่ะ ถ้าใครไม่อยากกินหมูอย่างเดียวนะคะเอาผักมาห่อได้ค่ะนี่นะคะ กินได้เลยค่ะ
ห่อผัก
อร่อยค่ะ
ห่อผักกิน
มา
น่าสนมากแบบเนี้ย
นี่ครับ ห่อผักกินก็อร่อยนะ
กรอบนอกนุ่มในจริง
ค่ะ
อร่อยมาก
ถ้าใครไม่ชอบ หอมหัวใหญ่ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะอันนี้ยายชอบค่ะยายก็เลยใส่
แต่ผมว่าถ้าเกิดว่าไม่ใส่ผงปรุงรสเนี่ยโอ้โหมันจะ
มันจะจืด
จืดเนาะ
จ้ะใช่จืด
อร่อยมากๆเลยครับคุณผู้ชม ลองไปทำตามกันดูได้ครับสูตรของแม่ง่ายๆเลยครับไม่ยาก
ค่ะ นี่นะคะประมาณนี้เลยค่ะเพราะว่า หมูสับก็ประมาณครึ่งกิโลนะคะ เพราะยายแพ็คไว้ ครึ่งกิโลครึ่งกิโลนะคะแล้วก็ ใส่วุ้นเส้น200 กรัมนะคะห่อเล็ก
ทอดได้เข้ากันมาก
ใช่ใช่ค่ะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วจะอร่อย
แล้ว มีวุ้นเส้นเนี่ยมันทำให้แบบ กัดแล้วเหมาะดี
ใช่ข้างในเราข้างนอกเรามันก็จะดู ต้นหอมมันก็จะ เกรียมๆหน่อยนะคะแต่ข้างในเนี่ยสวยมากเลยค่ะนี่นะคะ
อ๋อวุ้นเส้นมันกรอบข้างนอกด้วยเนี่ยแม่
ใช่ใช่ใช่ข้างนอกมันก็จะกรอบเหมือนกันนี่เห็นไหม นี่นะคะ
กัดเหมาะจริง อร่อย
ยายก็ห่อผักกินได้อย่างนี้นะคะกิน ไม่ต้องกลัวอ้วนนะคะ <laughs> ข้างในมันก็จะนุ่ม
แล้วแม่ทอดแบบไม่อมน้ำมันดีอ่ะ
ๆใช่ ไฟอ่อน
น้ำมันไม่อมเลย
ทอดไฟอ่อนนะคะ อร่อย
ยังไงก็ลองดูนะครับคุณผู้ชมสูตรนี้นะครับ อร่อยเด็ดมาก
อร่อยค่ะ
เหมาะสำหรับ กินแก้มเบียร์
แก้มเหล้าแก้มเบียร์ได้เลยนะคะปีใหม่
เดี๋ยวลูกหลานอะไรใครมาเที่ยวก็ลองทำให้กินดูครับอร่อยครับ
ค่ะอร่อยจริงๆนะคะรสชาติ
โอเคครับ
พอดี
วันนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับแม่หน่อยนะครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้หมูหมัก วุ้นเส้นทอดกรอบนะคะแสนอร่อยค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย